ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งของวงการบันเทิงแดนมังกรนะคะสำหรับ FanZhiXin นักแสดงชายวัย ยี่สิบสาม ปี ที่โด่งดังแจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่อง Eternal Love of Dream สามชาติ สามภพลิขิตเหนือคเนย ปี สองพันยี่สิบ ในบทบาทจ้องหลิน หลังจากนั้นก็มีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ FanZhiXin ก็มีผลงานออนแอร์ติดต่อกันถึง สาม เรื่องด้วยกันทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น My Red Helmet หรือชื่อไทย เขาช่างอันตรายสำหรับฉัน Wenderella Diary หรือมีชื่อไทยว่า Diary ของ Wenderella และปิดท้ายของปีด้วยเรื่อง Dear Right และล่าสุดนะคะ ความหล่อของ FanZhiXin ก็สร้างเรื่องทำสาวๆแตกตื่นใจละลายกับแฟชั่นเซ็ตช้อปปิ้งเดินห้าง แต่ความหล่อความล่ำแย่งซีนชวนมองจริงๆค่ะสำหรับ FanZhiXin นะคะ ก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จบจากเป่ยจิง Institute of Coaching Technology ปัจจุบันนี้เป็นนายแบบและนักแสดงในสังกัด J-Walk Studio ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปหารับชมผลงานการแสดงของหนุ่มคนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ